ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะมาพัฒนาบุญรอดพร้อมด้วยคุณโจ้อิทธิพลวิสานะคะ เราสองคนจากสำนักงานประชาสัมพันธ์มาพบกับผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อยู่กันยาวๆตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้ ซึ่งในช่วงนี้นั้นอย่างที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงภาคเช้านะคะ ว่าวันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศการเตรียมความพร้อมนะคะ ซึ่ง ไปถึงระบบเสียงกับบรรยากาศก่อนที่จะถึงวันที่จะมีการประชันวงโยธวาทิตระหว่างกรุงเทพมหานครและจังหวัดนครราชสีมาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งวันนี้นะทางเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆ ก็ได้มาเตรียมพร้อม แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้มีการซ้อมใหญ่ของน้องๆนะเพราะว่าวันนี้นั้นก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมแล้วก็น้องๆก็จะเดินทางมากรุงเทพมหานครในวันนี้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ ทำกิจกรรมหรือว่าร่วมนะคะร่วมโชว์ฝีมือทางด้านดนตรีนะคะ วงโยธวาทิตในวันพรุ่งนี้อย่างยิ่งใหญ่ด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ ที่เขตบางกะปินะคะ ที่ตรงนี้นั้นก็เป็นจุดสำคัญที่เรานัดกันในวันพรุ่งนี้ โดยวันพรุ่งนี้นั้นประตูจะเปิดตั้งแต่เวลา 12:30 น.ให้กับผู้ที่มีบัตรนะคะ ที่จะเข้าชมนะคะ ได้เริ่มเข้าตรงฝั่งนี้ก็จะมีประตูนะคะฝั่งประตูหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมี2ฝั่งคือตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงนั้น แต่ว่าเน้นย้ำว่า
ชมถามหัวหมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเขตบางกะปินะคะเป็นตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เราจะเจอกันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยง 12:30 น.ก็คือเที่ยงครึ่งนะคะเป็นต้นไปส่วนใครที่ไม่มีบัตรเข้าชมนะคะ เน้นย้ำว่าท่านสามารถติดตามได้ทางเพจกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS นะคะก็จะถ่ายทอดให้ท่านได้ชมสดๆเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะแล้วก็ ต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด ก็จะมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าชมนะคะอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมกับพื้นที่มีการเว้นระยะห่างฉะนั้นจึงจะต้องมีการจำกัดจำนวนเดี๋ยวเราพาไปดูจุดแรกใครที่ลงทะเบียนแล้วมีบัตรแล้วเตรียมบัตรให้พร้อม แล้วพรุ่งนี้มาพบกันโดยเริ่มตั้งแต่จุดแรกนะคะที่เข้ามาเน้นย้ำว่าทุกคนที่เข้ามาชมนะคะจะต้องมีการตรวจ ATK มาก่อนแล้วนะคะ ซึ่งผลตรวจที่จะนำมาแสดงจะต้องเป็นผลภายใน 48 ชั่วโมง แต่ว่าหากใครนะคะที่ไม่ได้ตรวจ ATK หรือว่าผลตรวจ ATK ของท่านนั้นเกิน 48 ชั่วโมง ตรงนี้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะจากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็จะมาให้บริการโดยทางเข้ามานะคะ เมื่อเข้ามาปั๊บก็จะเจอเต็นท์ขวามือนี่คะนี่คือเต็นท์สีขาวตรงนี้ทุกคนจะต้องนำผลตรวจ ATK มาแสดงกับทางเจ้าหน้าที่ก่อน เจ้าหน้าที่ก็จะมีการคัดกรองนะคะ ว่าท่านมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนผลตรวจผ่านไม่ผ่าน ซึ่งถ้าหากใครมาตรวจที่หน้างานแล้วพบว่ามีผลตรวจ ติดเชื้อโควิดนะคะ ตรงนี้จะไม่อนุญาตให้เข้าไปภายในงานเป็นเด็ดขาดนะคะ ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าด้วย ถ้าไม่ได้ตรวจมาตรวจที่นี่ได้ค่ะที่นี่ตรวจให้ฟรีนะคะ ก็คือเต็นท์ตรงนี้เลยพอเข้ามาปั๊บจะเห็นว่าตรงรั้วจะมีเจ้าหน้าที่อยู่พอเข้ามาปั๊บขวามือท่านมาพบกับเจ้าหน้าที่คัดกรองก่อนนะคะถ้าไม่มีผลตรวจ ATK มาเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจให้ทุกคนฟรีนะคะซึ่งทุกคนที่เข้าไปในงานเน้นย้ำว่าจะต้องมีผลตรวจ ATK หรือว่าผ่านการตรวจ ATK และพบว่าไม่ติดเชื้อโควิด -19 นะคะถึงจะเข้าไปในงานได้นี่คือจุดแรกที่สำคัญอย่างมากเลยนะคะสำหรับทุกคนเพราะว่าเราจะต้องร่วมกันนะคะปฏิบัติตามมาตรการที่สำคัญนั้นทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยในงานด้วยซึ่งตรงนี้ต้องขออภัยและขออนุญาตนิดว่าเพราะว่าอยู่ข้างนอกนะคะแล้วก็ เวลาใส่หน้ากากแล้วเวลาพูดนานๆเหงื่อออกนะคะบางทีหายใจไม่ทันต้องขออภัยด้วยตอนนี้อยู่ห่างจากคนอื่นนะคะก็สามารถถอดหน้ากากได้แล้วก็อยู่ทางข้างนอกเดี๋ยวถ้าเข้าไปข้างในไปเจอหรือพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ข้างในก็จะต้องมีการสวมหน้ากากอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันนะคะตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ชมมานะคะเพราะว่าในช่วงเช้าก็มีผิดพลาดบางประการนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยก็พยายามปรับปรุงนะคะระบบเสียงระบบภาพให้ชัดเจนแล้วก็ให้ทุกคนนั้นได้ติดตามอย่างต่อเนื่องไม่สะดุดเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปนะคะตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะคะเน้นย้ำว่าทุกคนต้องผ่านการตรวจ
ท่านผู้ชมชมมาว่าเสียงชัดมากค่ะ
ATK แล้วจุดที่2นี่คุณโจ้มาเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูป้ายใหญ่ๆข้างหลังตรงนี้นะคะถือว่าเป็นจุดเช็คอินที่ทุกคนนั้นสามารถมาถ่ายภาพนะคะได้แล้วก็ร่วมกิจกรรมได้นะคะในวันพรุ่งนี้นี่นะคะ
ไฮไลท์เช็คอินนะครับ
นี่ค่ะเป็นจุดไฮไลท์หน้างานก่อนที่จะเข้าไปภายในอาคารอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ
มาลองยืนดิ ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนเป็นแบบให้หน่อย
นี่ค่ะมีการยืนเป็นแบบ นี่นะคะตรงนี้เราก็ ขอไปค่ะขอไปตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เช็คอินนะเล่นตลกให้ผู้ชมชมไปแล้วนะคะตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนิดนึง นี่นะคะ สำหรับใครมาก็มาถ่ายภาพได้นะคะ วันนี้เราเตรียมความพร้อมทุกอย่างก็จะมีพี่ทางฝ่ายรักษามาช่วยดูแลความสะอาดด้วยเนี่ยค่ะนั่งอยู่ตรง
นี่บอกมือหน่อยครับ
นี้นะคะพี่ๆรักษา
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้เป็นช็อตเด็ดไปแล้วนะ
ดูป้ายนะว่าทำอะไรเข้าไหน
เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะบอกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในมันก็จะมีโซนแบ่งซ้ายขวาต้องดูตามป้ายนะคะก่อนที่เข้าไปเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่บอกนะคะในการเดินแยกใช่ประตูจะเปิดสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งซ้ายมือ
ตัวหนึ่ง
ครับเป็นฝั่งประตูหนึ่งนะคะแต่ว่าจะมีทางเข้าสองฝั่งซ้ายกับขวา นะคะ นี่นะคะเมื่อเข้ามามันก็จะแยกสองฝั่งซ้ายกับขวานะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันโจ้เดินไปก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวตามข้างในนะคะ
ชมฮาอยู่แล้วครับ แอดมินล้มครับ
แอดมินล้าวันนี้ไลฟ์มาทั้งวันเลยค่ะ
นี่บอก
นี่นะคะด้านหน้าพอขึ้นมาแล้วก็จะมีป้ายบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่นะคุณโจ้ให้ดูตรงนี้นะคะ จะแยกนะคะ จะบอกว่าเป็น e-ticket ชั้น 2ก็เดินต่อไปทางขวามือชั้น 3ก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงเข้าไปเลยในประตูนี้ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นฝั่งโรงเรียนวัดสุทธิวรารามแล้วก็โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะคะ ก็จะเดินไปแบ่งเป็นสองฝั่ง
นี่พูดไปเท่านี้เลย
นี่นะคะ นี่นะคะสำหรับใครที่เป็น e-ticket ชั้น 3นะคะก็เดินตรงเข้าประตูไปนะคะตรงนี้ นี่นะคะตอนนี้เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะที่มีการเตรียมความพร้อมนะคะ นี่นะคะบรรยากาศภายในนะคะ เดี๋ยวเราเดินวนทางไหนดิงโจเดินฝั่งนี้เนาะ นี่นะคะเป็นการซ้อมเดี๋ยวคุณจะให้ดูที่นั่งด้านบนด้านล่าง ให้ดูทั่วๆ
อ๋อนี่ต้องวิ่งมาไหนต้องวิ่งมาเนี่ยเหรอ ใช้เวลาสักครู่
คุณผู้ชมอยากให้แอดมินล้มอย่างนี้
ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน
ไม่ดีมั้งคะ
ผู้ว่านะครับผม
เป็นทางการมาเยอะวันนี้ก็เลย
ในลำดับต่อไปนะครับขออนุญาต กราบเรียนเชิญ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะจากกรุงเทพมหานครนะคะโดยเฉพาะนั้นสำนักงานประชาสัมพันธ์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมนะคะร่วมกันที่จะทำให้พรุ่งนี้นั้นเป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็เราได้ชมนะคะการประชันวงโยธวาทิตที่เป็น ฝีมือจากน้องๆนะคะที่เคยผ่านเวทีระดับโลกนานาชาติมาแล้วถือว่าโอ้เป็นวงที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะประวัติการรับรางวัลมาก่อนนั้นมีมากมายนะคะ
เพื่อนๆบอกว่างว่างวันนี้ซ้อมก็จะไม่มีคนมาดู
ใช่วันนี้อันนี้ให้ดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราให้ดูก่อนเริ่มงานจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้นั้นจะไม่มีการซ้อมของน้องๆให้ดูนะคะเพราะว่าตอนนี้ถือว่าซ้อมมาแล้วแล้วก็เป็นความลับอยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ในวันพรุ่งนี้ทีเดียวเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็ที่นั่งก็จะ มีบอกแล้วก็ที่สำคัญนั้นที่แจ้งไว้ก็คือจะนั่งสองแล้วก็เว้นนะคะเว้นที่นั่งนะคะ เพื่อที่จะเว้นระยะห่าง นั่งสองที่นั่งเว้นหนึ่งที่นั่งนะคะ
เราลงไปดูไหมลงไปดูข้างล่างนะครับ
ค่ะเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวเราพาลงไปข้างล่างลงตรงนี้หรือไปลงนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็ทางพิธีกรทีมพิธีกรก็กำลังเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันด้วยนะ นี่นะคะก็จะเห็นทางด้านหลังมีจอข้างในให้ดูด้วยนะคะ นี่นะคะก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการเตรียมความพร้อม พิธีกรเองก็จะมีการซ้อมเสมือนจริงเพื่อที่จะพรุ่งนี้นะคะ จะได้เห็น พิธีกรได้แต่งตัวหรือว่าชุดที่แต่งกายที่มีความตื่นตาตื่นใจไม่น้อยน้องๆวงโยธวาทิตเลยนะคะ
ครับผม และขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าชัชชาติและท่านผู้ว่าวิเชียรนะครับผมขออนุญาตให้ท่านสองท่าน
นี่นะคะ
เข้าประจำที่นั่งครับเพื่อรับชมการประชับมิตรวงดุริยางค์นะครับของเรา
นี่นะคะเดี๋ยวเราให้ดูทางไลฟ์นะคะนี่คือพิธีกรมือหนึ่งของเรานะคะ <laughs> จากสำนักงานประชาสัมพันธ์ทั้งคู่เลยนะคะ นี่นะคะ
ผู้ชายหญิงครับ
เดี๋ยวให้พูดคุยกับผู้ชมนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม
นิดนึงขอขั้นจังหวะนิดนึงขอขั้นจังหวะนิดนึง
ความพร้อมพรุ่งนี้
ความเป็นยังไงบ้างครับการเตรียมงานความพร้อม
โอ้โหวันนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่ติดตามชม Facebook Live กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์อยู่นะคะพรุ่งนี้ท่านสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่ช่องทางนี้แล้วก็สามารถมีส่วนร่วมส่งกำลังใจหรือว่ากดหัวใจรัวๆมาเชียร์ทั้ง4โรงเรียนได้เลยเรียกว่าเป็นนัดหยุดโลกครั้งประวัติศาสตร์พลาดแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ยเสียใจเลยนะคะ
ครับแล้วก็สามารถติดตามการถ่ายทอดได้ทางไทย PBS นะครับออนไลน์และทาง YouTube ต่างๆด้วย
เวลา
เรียกว่าตอนนี้ความพร้อมของงานทั้งหมด 99.99% แล้วถ้าเป็นทองนะครับก็เรียกว่าพร้อมสุดๆเลยนะครับ
เราจะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาตรงนะคะ
ผมเที่ยง ผมก่อน
ตั้งแต่เที่ยงเลย
ไลฟ์สดเที่ยงครึ่ง
อ๋อไลฟ์สดเที่ยงครึ่งนะคะไลฟ์สดเที่ยงครึ่งท่านเปิดหน้าจอไว้เลยนะคะ Facebook กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆมีโรงเรียนอะไรบ้างคะคุณก๊อฟคะ
ครับ ใช่แล้ว นะครับมีทั้งสิ้น4วงนะครับที่จะมาประชันกันแล้วก็อย่าลืมเครื่องเสียงของท่านเตรียมให้พร้อมเลยเพราะว่าแต่ละวงคุณภาพเสียงนี่ระดับสุดยอดได้แชมป์ระดับประเทศและระดับโลกทั้งนั้นเลยนะครับเพราะนั้นเครื่องเสียงของท่านอย่าดูแค่ภาพอย่างเดียวเตรียมเครื่องเสียงให้พร้อมด้วยนะครับเสียงจะได้ไพเราะเพราะพริ้งแบบที่น้องๆบรรเลงนะครับ4โรงเรียนได้แก่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะครับโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะครับแล้วก็อีกหนึ่งโรงเรียนนะครับพี่ดาวครับ
โรงเรียนสุรนารีวิทยาลัยนะคะ
ครับผม 4โรงเรียนครับ
นี่นะคะ
ก็ต้องติดตามชมกันนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ช
นี่นะก็คือ
ม
ครับเจอกันนะครับ
สองท่านนะคะพิธีกรที่จะพาเรานะคะไปสู่บรรยากาศความสนุกในวันพรุ่งนี้สองท่านหลักในวันนี้
มีอีกนะมีอีก
ยังมีอีกอันนี้คือสองท่านหลักแต่เรายังบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์อีกนะคะแต่ว่านี่คือสองท่านหลักที่เราจะได้พบกันนะคะพรุ่งนี้จะรับหน้าที่ดำเนินรายการแล้วก็พาทุกๆคนนั้นเข้าสู่ความสนุกของการประชันวงโยธวาทิตในวันพรุ่งนี้นะคะพี่ก๊อฟกับพี่ดาวนะคะสองคนนะคะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์นะคะ
แต่ไม่อยู่ ไปดูทีมงาน ช่างเสียงจากภาพ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะในส่วนอื่นกันบ้างนะคะในเรื่องของการเตรียมเครื่องเสียงนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะระบบเสียง
คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การแสดงวงดุริยางค์ประชัน
เนี่ยทางด้านบนก็มีนะคะเยอะมากเลยนะคะ
วันนี้นะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิค่ะซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านดนตรีที่กรุณาให้เกียรติมาเป็น commentator กับเราในวันนี้ขออนุญาตกราบเรียนแนะนำท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านของเราค่ะ
นี่นะคะก็เป็นเครื่องเสียงเดี๋ยวเราพาเป็นจุดๆไปนะคะ
สำหรับท่านแรกท่าน ได้รับรางวัลต่างๆนะครับได้มีผลงานต่างๆมากมายจากการตัดสินนะครับการประกวดดนตรีนะครับหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับและท่านนะครับเป็นศิษย์เก่านะครับโรงเรียนวัด
นี่นะคะ
ได้เลยครับ
อันนี้ช่างภาพนะคะช่างภาพจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่มาเตรียมความพร้อมมาซ้อมใหญ่ด้วยกันด้วยเหมือนกันค่ะแล้วตรงนี้ทางด้านหลังก็จะเป็นนี่นะคะ ระบบเสียงของเรานะคะ
นี้ท่านก็
เนี่ยเดี๋ยวพี่พูดถึงความพร้อมวันนี้หน่อยเรียบร้อยดีไหมพี่ระบบเสียง
คณะครุศาสตร์
ระบบเสียงพร้อมครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ผ่านพร้อม
พร้อมทุกอย่าง
ทุกอย่าง เหลือพรุ่งนี้อย่างเดียว
ใช่ครับพรุ่งนี้คงสนุกอะครับ
พรุ่งนี้สนุกต้องติดตามกันเยอะๆ
อย่า
พอแล้วพอแล้วพี่เขาไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อ
นะคะตรงนี้
ลื
ถามพี่นิดนึงพี่เป็นไงบ้างคะของพี่ระบบเสียงพี่ที่เตรียมพร้อม
พร้อมมากเลยครับวันนี้สุดๆครับ
ต้องยังไง
ทุกอย่างนะฮะ
ทุกคนต้องติดตามในพรุ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าน่าจะสนุกแล้วก็
ใช่ครับ
มีความสุขไปพร้อมๆกับการชมการแสดงของน้องๆด้วย
ใช่ครับผมก็รอติดตามทางบ้านก็ได้ครับ ถ่ายทอดสดให้ชมทั่วประเทศครับผม
พี่ย้ำนิดนึงถ่ายทอดทาง
อ่าเพจของกทมใช่ไหมฮะแล้วก็ไทย PBS ครับ
ไทยบี ใช่ค่ะกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์แล้วก็ไทย BPS นะคะ
ครับผม
นี่นะคะเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ นี่นะคะก็ถือว่าการเตรียมความพร้อมของเรานะคะ นี่ไง ถือว่าตรงนี้นะคะความพร้อมนะคะทางกรุงเทพมหานครนั้นได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ในเรื่องของสถานที่เครื่องเสียงการที่จะถ่ายทอดสดนะคะตรงนี้ก็เตรียมพร้อมทุกด้านรวมไปถึงเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผู้ที่จะมาเข้าชมที่นี่นะคะจะต้องมีผลตรวจ ATK ที่เป็นลบหรือว่าไม่ติดเชื้อนะคะมาแสดงเป็นผลตรวจภายใน 48 ชั่วโมงมาแสดงก่อนเข้างานตรงบริเวณเต็นท์ด้านหน้าที่ให้ชมกันเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีผลตรวจ ATK หรือว่าไม่ได้ตรวจ ATK มาหรือว่าตรวจแล้วเกิน 48 ชั่วโมงมาที่นี่ทางเต็นท์ทางด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจนะคะ ATK ให้ท่านฟรีซึ่งทุกคนต้องผ่านการตรวจคัดกรองเชื้อโควิด -19 ก่อนเน้นย้ำว่าทุกคนต้องผ่านใครที่ไม่มีผลการตรวจ ATK มาแสดงก็จะมีการตรวจให้ฟรีที่หน้างานนะคะหลังจากนั้นหากตรวจพบว่าท่านติดเชื้อโควิด -19 เน้นย้ำว่าไม่อนุญาตให้เข้างานโดยเด็ดขาดนะคะตรงนี้ต้องเน้นย้ำก่อนล่วงหน้าฉะนั้นใครที่จะมาเข้างานให้เช็คตัวเองมาก่อนก็ได้นะคะจะได้ไม่เสียโอกาสนะคะหรือว่าไม่เสียเวลาที่จะ เดินทางมาแล้วก็ต้องเดินทางกลับไปนะคะตรงนี้เรียนย้ำให้ทราบนะคะตรงนี้ก็คือบรรยากาศคร่าวๆที่เราพาให้ชมกันนะคะ ใครที่ชมอยู่ก็ขอบคุณสำหรับการชมแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เป็นบรรยากาศคร่าวๆเบื้องต้นซึ่งวันนี้นั้นอาจจะเป็นช่วงสั้นๆนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้นั้นท่านได้ชมกันยาวๆแล้วก็ช่วงที่ประตูเปิดเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งนะบรรยากาศสดๆนั้นจะสนุกแค่ไหนแล้วก็คึกคักกันขนาดไหนช่วงนี้ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะทุกๆท่านนั้นไม่พลาดข่าวสารจากทางกรุงเทพมหานครนะคะรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่กรุงเทพมหานครนั้นได้นำมาบอกกล่าวให้ทุกๆคนทราบเป็นระยะในทุกๆวันดิฉันนะคะพัฒนาบุญรอดพร้อมด้วยคุณอิทธิพลพิสาลาไปก่อนแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
มิตรตามลำดับต่อไปนะครับ